เหนือสุดในสยาม ลือนามพระธาตุเจ้าดอยตุง ผดุงวัฒนธรรมล้านนา เปิดมรรคาสู่อินโดจีน แผ่นดินพระเจ้าพรหมมหาราช โรงเรียนบ้านเวียงพาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 โรงเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2557 โรงเรียนดี 4 ภาษา ประกอบด้วย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาพม่า และภาษาจีน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนได้น้อมนำพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โรงเรียนบ้านเวียงพาน ได้กำหนดนโยบายสี่น่า คือ น่าดู น่ารู้ น่าอยู่ และน่าเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ พร้อมกับความสุขในการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา จัดตั้งห้องเรียนที่สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน ได้แก่ ห้องเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนภาษา ห้องเรียนอาชีพ และห้องเรียนดนตรีกีฬา นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ในห้องเรียนมืออาชีพ ที่ทางโรงเรียนได้ทำ MOU กับวิทยาลัยการอาชีพเชียงราย ปรึกษาอนาคตกับศูนย์แนะแนว ที่ได้รับให้เป็นศูนย์แนะแนวอาชีพ ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 มีสุนทรียภาพในห้องเรียนดนตรีวงโยธวาทิต ได้วิจัยและทดลองในห้องวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ ก้าวล้ำเทคโนโลยีในห้องคอมพิวเตอร์ที่มีความทันสมัย ปลอดภัยในห้องปฐมพยาบาล และเสริมสร้างความรู้จากศูนย์อาเซียนศึกษา ประเภท Buffer School 1 ใน 24 โรงเรียนทั่วประเทศ ใช้ภาษาที่หลากหลายจากกลุ่มชาติพันธุ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนนักเรียนประเทศเพื่อนบ้าน โรงเรียนบ้านเวียงพาน จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับวิทยาลัยมิดเดิลบิวลีคอลเลจ ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อแลกเปลี่ยนครูชาวต่างชาติมาจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษาละหนึ่งภาคเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากเจ้าของภาษาตัวจริง ปีการศึกษา 2558 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ในการแข่งขันประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์ภาคเหนือ ประเภทการประชันการตีกลองของกรมพละศึกษา ณ ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งยังได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันทำอาหารจานเดียว และอาหารคาวหวาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ 65 ปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง รายการวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอล ระดับภาคเหนือ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับชาติ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ 69 และได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทการทดลอง ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ระดับชาติ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ 69 คณะผู้บริหารที่คอยกระตุ้นและส่งเสริมครู รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ให้พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับรางวัลที่น่ายกย่องหลายรางวัล ในปีการศึกษา 2559 ได้รับเหรียญทองรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเปกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยด้านวิชาการ ปีการศึกษา 2559 ได้เหรียญทองรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเปกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านวิชาการ ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลผลงานยอดเยี่ยม ในโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ปฐมวัย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปีการศึกษา 2558 ท่านผู้อำนวยการได้รับรางวัลเหรียญทองรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเปกอวอร์ด ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน การพัฒนานักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียน ในปีการศึกษา 2558 ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลงานเป็นเลิศ Best Practice หัวข้อ พอเพียง เวียงพาน สู่อาเซียนศึกษา จากการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่องในทุกๆ กิจกรรม ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน หน่วยงาน องค์กร ได้เล็งเห็นความสำคัญและเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านเวียงพาน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถต่อสาธารณชน ในการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน หน่วยงาน และองค์กรอย่างสม่ำเสมอ เมื่อโลกใบนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง การศึกษาไม่เคยถอยหลัง โรงเรียนบ้านเวียงพานจะก้าวต่อไป เพื่อสร้างสรรค์คนดี มีคุณภาพ สู่สังคม ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรี รางวัลพระราชทาน
ပြိုပြိုခင်လေးပတ်ထွက်တယ် မော်တော်ကားနဲ့ရဲ့ ဟိုရခင်ချောင်းပိတ်တဲ့ရကကွယ် ရှမ်းပြည်ကို တောင်ပိုင်းရော မြောက်ပိုင်းရောကွယ် နှံ့ခဲ့တယ် ပြိုပြိုခင်လေးပတ်ထွက်တယ် မော်တော်ကားနဲ့ရဲ့ ဟိုရခင်ချောင်းပိတ်တဲ့ရကကွယ် ရှမ်းပြည်ကို တောင်ပိုင်းရော မြောက်ပိုင်းရောကွယ် နှံ့ခဲ့တယ် ပြောပြချင်တယ် ကိုကိုရဲ့ နေရောပဲ ညရောပဲ တတဲတဲ့မောင်နေနေ နေရောင်ခြည်လေးလူလူဆဲမယ် ကလောမြို့ကိုရောက်တဲ့ရှောက်လဲ။